ไปไหนแม่
เอาไปไหนหลายชั่วโมงอยู่บ้านอยู่บ้านให้แม่เท้าไปลูกไป แม่ไปอ่านชอบปลาชูเดี๋ยวใจ
เดี๋ยวปลาชูก็เบ้าเลยยายแม่
เออเขาเผาแล้วเนี่ย นี่เผาพอเสร็จ ก็ป่านนี้รับเล่นกันแล้ว วัดเผาหน้าไปว่าวันหัน เข้าใจไหมเออ แม่ซื้อมาแล้วว่าแขกไม่มากเท่าใดคนไม่ถอยมาก ที่นี่หมู หมูสดก็มี เออ วัว วัวสดสดก็มีเนื้อมันจะมีเนื้อเลือเข้าใจไหมลูกแล้วเขาจะแบ่งกันอ่าเข้าใจไหม ถึงเดียวแม่ ไรไม่ไร คั่วกลิ้งเนื้อก็มีคั่วกลิ้งหมูก็มีลูกกองเลือเขาก็จะแบ่งกันเนี่ยญาติพี่น้องคนนู้นทุ่งคนนี้ทุ่งคนนั้นทุ่ง นี่แหละเวลาที่น่าไปที่สุด เขาก็แบ่งให้กันหมดเลย อืม อย่างไม่ได้เลยครับ แกงผูกปลา แกงผูกปลาใส่หัวคลอกเอามาอุ่นกินได้เป็นครึ่งเดือนห้าเดือนพักนอห้าเดือนพักนอข้างเดือนลูก เรากินได้ใช้ชีวิตอยู่ได้หลายวัน เข้าใจไหมตุโมงถึง นี่แหละ มันน่าไปตรงนี้ เออเนื้อสดก็มีลูก ไปอยู่กับแม่เฒ่า อีไปกันเนอะ กาพันนี้ ลูกไปเอาหลอกเครื่องมา เอาไว้ขั้นที่บ่อลึกๆกันลูกบ่อลึกๆอะ เอาขั้นที่บ่อลึกกันใส่ข้องในหมากันเออเอาติดใส่ในหมา เดี๋ยวเราไปเอากันไปค้นกัน เราก็หยาดเขาเหมือนหรือคนนี้ไงเขาก็จะแบ่งกันทางเพศและญาติพี่น้องใครอยู่กี่คนเขาแบ่งกันหมดแต่เดียว นี่แหละวันที่น่าไปคือวันที่พ่อชัด เนื้อไล่เลือดลุยเม็ดในตู้แช่ลุยเม็ดแม่ซื้อมาแล้วแม่ซื้อมาแล้ว เอารถมาเอารถมาเอารถมาเอาคันนู้นคันนู้นคันกัน ใส่ได้มากัน แคบแคบตาเดี๋ยวเขาแบ่งกันหมด
นี่เราแก่แม่
เร็วตัวเร็ว
เรียกหนูเราแก่ก้อนนี่ไม่มี
ไม่ทันใจแม่ไปก่อนแล้ว
เอาแล้วแม่
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเนี่ยแม่ แม่ไปวิ่งเองมันช้าไม่ทันการ เขาแบ่งกันแล้วลูกเขาแบ่งเนื้อกันแล้ว